อะฮะ
หนึ่งสองสามไป กราบเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลุ่มของเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับการทำฝนหลวงนะครับผม โดยโครงการฝนหลวงเนี่ย เกิดขึ้นมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจากกินนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรนะครับ ในปี 2498 นะครับ พระองค์เนี่ยทรงเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมพระสงฆ์นิกรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็ได้ทรงรับทราบถึงความเดือดร้อนทุกข์ยากของราษฎร และเกษตรกรที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคและการเกษตรนะครับ จึงได้มีพระมหากรุณาธิคุณนะครับ พระราชทานโครงการฝนหลวงขึ้นมานะครับ ด้วยความสำเร็จของโครงการเนี่ยจึงได้ตราพระราชกฤษฎีกา ก่อตั้งเป็นสำนักงานปฏิบัติการฝนหลวงขึ้นในปีพุทธศักราช 2518 นะครับผม
ครับ โดยการทำฝนหลวงนะครับจะมีทั้งหมด3ขั้นตอน ได้แก่ขั้นก่อกวน ขั้นเลี้ยงให้อ้วนแล้วก็ขั้นโจมตีครับ เราจะเริ่มจากที่ขั้นก่อกวนก่อนเลยนะครับ ขั้นก่อกวนเนี่ยเป็นขั้นตอนที่เร่งหรือว่าเสริมการรวมตัวของเมฆครับโดยจะให้เครื่องบินเนี่ย โรยผลโซเดียมคลอไรด์เพื่อจับความชื้น กับไอน้ำโดยรอบรวมกันเป็นก้อนเมฆ ได้เป็นก้อนเมฆ โดยขั้นตอนเนี่ยจะทำได้ก็ต่อเมื่ออากาศมีความชื้นสัมพัทธ์มากกว่า60%และมีความสูงเกิน 7,000 ฟุตครับ เริ่มด้วยการให้เครื่องบินโรยผลโซเดียมคลอไรด์ลงไปในอากาศซึ่งจะทำให้ละอองน้ำโดยรอบเนี่ยจับตัวกันเป็นก้อนเมฆ
ครับต่อไปนะครับก็เป็นขั้นตอนเลี้ยงให้อ้วนนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็คือการปั้นให้ตัวเมฆมันใหญ่ขึ้นนะครับโดยการปล่อยแคลเซียมคลอไรด์เข้าไปในสูง ฐานเมฆ1,000 ฟุต แล้วก็เมื่อยอดเมฆเนี่ยมีสูงเกิน10,000 ฟุตเป็นต้นไปนะครับ แคลเซียมคลอไรด์นะครับจะทำให้ ละลายน้ำ เปลี่ยน พอแคลเซียมคลอไรด์นะครับละลายน้ำมันจะเริ่มคายความร้อนซึ่งทำให้อุณหภูมิเมฆสูงขึ้นนะครับแล้วก็ละอองเนี่ยจะเริ่มระเหยเป็นไอน้ำที่จะลอยตัวไปกระทบกับอากาศเย็น ที่ควบแน่นกลับไปเป็นละอองน้ำอีกครั้งครับมันจะเกิดเป็นลูกโซ่อย่างนี้ไปเมฆเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับจนเขาจะเรียกกันว่าเมฆเย็น
ขั้นโจมตีนะครับมี3ขั้นตอนนะครับซึ่งเป็นขั้นตอนที่ทำให้เกิดฝนมีอยู่3เทคนิคก็คือ1นะครับ การโจมตีเมฆอุ่นแบบแซนด์วิช โดยที่เครื่องบินลำแรก จะโปรยโซเดียมคลอไรด์บริเวณยอดเมฆ เพื่อให้ไอน้ำรอบๆรวมตัวกันและเครื่องบินลำที่สองโปรยยูเรียบริเวณฐานเมฆเพื่อลดอุณหภูมิ พอยูเรียละลายน้ำก็จะดูดความร้อนทำให้ละอองน้ำในเมฆ รวมตัวและฐานเมฆต่ำลงจนเกิดเป็นฝนนั่นเองนะครับ
การโจมตีแบบเลือดเย็นนะครับ โดยที่เครื่องบินจะบินไปอยู่ที่ความสูง 21,500 ฟุต และจะยิงพลุบรรจุซิลเวอร์ไอโอไดด์ และเกิดซิลเวอร์ไอโอไดด์เนี่ย จะทำให้ไอน้ำเย็นมาเกาะและเกิดผลึกน้ำแข็งที่ขนาดใหญ่ที่พอจะหล่นมารวมกับละอองน้ำในเมฆ
ครองแผ่นดิน
จนเกิดเป็นฝนครับ
โดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์
นะครับขั้นโจมตีแบบซูเปอร์แซนด์วิชนะครับ
ทรงให้ไว้
โดยที่เครื่องบินสองลำแรกจะโปรยโซเดียมคลอ
จึงแส
ไรด์และยูเรีย
นจะโชคดี
เพื่อเพิ่มการรวมกัน
เกิดเป็นคนไทย
ของ
ได้ภาคภูมิใจ
นะครับและอีกเครื่องยิงซูเปอร์ไอโอไดด์เพื่อให้เกิด
เสมอมา
ผลึกน้ำแข็งขึ้น ซึ่งการเกิดผลึกน้ำแข็งที่ใหญ่
ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้
กว่าที่หล่นลงกับละอองน้ำในเมฆ เกิดเป็นฝนครับ
แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล
จบ
นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชา
ยิ้มเลย
ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม
ท่านคงเหนื่อยเพราะงานหนัก